สวัสดีครับ เล็กสุรชัยจาก Channel STEP Smart Home ครับ วันนี้จะมาทดสอบตัวมินิสวิตช์ตัวนี้นะครับ รหัส ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู นะครับ ที่ใช้กับรีโมทแบบที่เป็นรีโมทไร้ถ่านตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูระยะกันนะครับ ทดสอบที่ระยะใกล้ก่อน สอง สาม สี่ ห้า เปิดปิด ห้า ครั้งไม่หลุดเลยนะครับ ผมจะเริ่มกดแล้วผมจะเริ่มถอยออกเรื่อยๆนะครับ ระยะหน้ากว้างห้องหนึ่งห้องนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมถอยออกมาได้ประมาณ สิบ เมตรได้แล้วนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะผ่านระยะ สิบห้า เมตรนะครับ ผ่านระยะ สิบห้า เมตรออกมาแล้วถึงระยะ ยี่สิบ เมตรแล้วนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ ผ่านระยะ ยี่สิบห้า เมตรมาแล้วนะครับ ผ่านระยะ สามสิบ เมตรมาแล้วนะครับ ยังไม่หลุดเลยสักครั้งเดียวนะครับ ผ่านระยะ สี่สิบ เมตรแล้วนะครับ ผ่านระยะ ห้าสิบ เมตรมาแล้วนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ ผ่านระยะ หกสิบ เมตรมาแล้วนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ ผ่านระยะ เจ็ดสิบ เมตรแล้วนะครับ ผ่านระยะ แปดสิบ เมตรมาแล้วนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ กดทุกครั้งไฟติดสมบูรณ์ทุกครั้งนะครับ ผ่านระยะ เก้าสิบ เมตรออกมาแล้วนะครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ ตอนนี้ระยะเกิน ร้อย เมตรแล้วนะครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ได้เกินระยะ ร้อย เมตร สบายๆเลยครับ